ไม่ได้อวดรวยอะไร และตอนนี้ก็ทำธุรกิจเล็กๆอย่างร้านขายของชำอยู่หน้าที่หอคอยส่วนตัวของครอบครัวฉัน ร้านขายของชำของฉัน อยู่ที่ชั้นแรกบริเวณด้านล่างของหอคอยส่วนตัว ส่วนห้องด้านบนที่เหลือก็เป็นห้องครอบครัวส่วนตัวของฉัน แต่ในคืนวันนี้ฉันติดงานคอนเสิร์ต ซึ่งมีวงดนตรีที่ฉันชอบ ฉันไม่อยากพลาดคอนเสิร์ตนี้ แต่ก็ยังเป็นห่วงหอคอยนี้อยู่ ดังนั้นฉันจึงขออาสาสมัครคนที่ไว้ใจ มาช่วยเฝ้าร้านในคืนนี้หนึ่งคืน และทางฉันก็จะมีกฎที่คุณต้องปฏิบัติอยู่สี่ข้อ เมื่อคุณเดินทางมาถึงร้านขายของชำแห่งนี้ บริเวณด้านหน้าจะมีห้องป้อมยามของรปภให้คุณพูดคุยว่าเข้ามาทำงานแทนต่อเขา หรือบอกว่ามาเฝ้าแทนในช่วงกะดึก
โอเค ตามใบกระดาษมันเขียนบอกเอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวขอขึ้นรถก่อน ผมก็มาขับรถเล่นแล้วก็มาแวะเติมน้ำมันนี่แหละ แล้วก็เจอใบกระดาษอะไรไม่รู้มันวางเอาไว้ เริ่มแรกก็ว่าจะเอากระดาษเก็บเอาไปทิ้งแต่ลองมาอ่านดู มันเป็นงานนี่หว่าเอ้ยใช่ด้านหน้าไหมนะเพราะว่าใบกระดาษที่เราอ่านมาก่อนหน้านี้มันบอกว่าทำงานเกี่ยวกับหอคอยอะไรไม่รู้ ไม่รู้อ่ะก็ลองไปดูก่อนเผื่อมันได้งาน ถ้าเกิดไม่ได้มันก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าถ้าเกิดได้งานนี่คืองานจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะนะ แต่ว่ามันบอกมาว่าให้แบบไปถาม